ฮักคือเก่าคิดฮอดเหมือนเดิมเด้ออายเด้อ ขอบคุณครับ เมื่ออายสุขสันต์แต่เป็นวันของน้องตรม นางระทมคืนคมอยู่ห่มบักทัน ได้แต่เสียงที่บ้านคงเอินควันนางเอาอยู่เงาบักทัน มองอายล้วนสัญญา เมื่ออายกินดองน้องฝากซองไปช่วยงาน น้องบ่ห่างในงานไอดอกไอจ้า ก็เลยฝากซองคนข้างบ้านช่วยงานวิวาห์อันไปยานน้ำตา น้ำตาน้องหวย สุขีได้ น้องขออวยพร เขียนเป็นอักษรอยู่ขอบซองให้เจ้าสาวด้วยให้สุขีมัน ยามได้บอนให้รวย ให้อายร่ำให้รวยกับเจ้าสาวคนว่าวไทย คือทอดถึงวัน
สวัสดีครับ มาดูชุด2คูณ2กินปลา 39,999 บาทครับ อัปเดตวันนี้วันที่ 16 ธันวาคมครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับบรรยากาศยามเย็นอีกหนึ่งวันนะครับนี่ Power Amp ยังเป็นตัวเดิมครับนี่ MT 800 1,200 บาทคูณ2ขับที่ channel ละ 2 ใบนะครับนี่ครับที่ 4 โอห์ม1 channel ขับ sub bass อีก1 channel ขับเสียงกลาง Equalizer cross ไมลอยปลั๊กไฟรุ่น TD8 และขนาดสองฝานะครับ ฝาหน้าฝาหลังนะครับตัวนี้ครับนี่ แต่ขนาด 2 ฝาผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมครับนี่มีฝาหน้าฝาหลัง มุมอลูมิเนียมเป็นสวยผิว Kevlar นะครับหูยกครบเซตครับสำหรับมิกเซอร์เป็นรุ่น4 channel นะครับ3 parametric 2 aux pan ซ้ายขวามี gain equalizer นะ USB Bluetooth Phantom 48 โวลต์เอฟเฟกแท้นี่นะครับมีเอฟเฟกแท้100โปรแกรมเดี๋ยวลองหมุนดูครับ 99 โปรแกรม100โปรแกรมนี่เอฟเฟกแท้นะครับ นี่นะครับเอฟเฟกต์ อีควอไลเซอร์นะครับนี่แล้วก็ USB เอฟเฟกต์แท้นะครับ แล้วก็ sub bass เป็นเทอร์โบ 18 นิ้วนะครับเทอร์โบ 18 นิ้ว BV 18 นิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการเป็นแม่อัตราภูเขา 20 มิลเกรด A งานสีโจตันนะฮะสำหรับตู้ sub bass ตัวนี้นะครับเป็นดอก 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะครับนี่ไว้ 4 นิ้วไว้ 4 ชั้นเลยนะครับสำหรับไว้นะครับนี่อัดกระเดื่องแน่นๆครับที่ 18 Pro 2นะครับทั้งหมด 2 ใบนะฮะ2ใบ นะครับขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีโจตัน เสียงกลางเป็นที่1 12 นิ้ว 1290 400 วัตต์นะครับดอก 12 นิ้ว รุ่น 400 วัตต์แหลม unit คอม 44 network ในตัว ลูกค้าเลือกแบบมีลายแล้วก็แบบไม่มีลาย ตอนนี้เราผลิตเป็นตัวที่1นี่สำหรับตัวไม่มีลายก็มีนะตัวนี้ครับนี่ แหลม unit คอม 44 เพจหลบฝนไม่อัดแท้งานสีโจตันนะครับทั้งหมดนี้นะครับครบชุดพร้อมใช้งานระบบสายนะครับเป็นไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับนี่ตู้เสียงกลางอุปกรณ์ต่างๆครับนี่ไม้อัด 20 มิลตรงหูจับเหล็กทุกอย่างกันกลิ้งนะครับงานสีโจตันนะครับชุดเครื่องอุปกรณ์ต่างๆ ชุดนี้ทั้งหมดลูกค้าที่จะได้ไปก็นะ39,999 บาทก็ระวังเพจปลอมกันแล้วกันช่วงนี้ครับเพราะว่าเพจปลอมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะช่วงนี้เพจปลอมเยอะมากนะครับลูกค้าก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ก่อนทำการทำธุรกรรมทางการเงินทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยถ้าเอะใจเป็นชื่อบุคคลหรือว่าถ้าชื่อที่ไม่เคยโอนอย่างนี้แต่ถ้าเป็นชื่อที่เคยโอนประจำก็ไม่มีปัญหาแต่ส่วนมากจะเป็นบัญชีม้านะครับทางลูกค้าที่จะสั่งจองหรือว่าโอน นะครับก็ให้ดูหรือว่าวิดีโอคอลมาก็ได้นะภาคกลางคืนนี้ก็ถ้าเป็นเพจตัว Facebook ประจำนี่ก็ไม่มีปัญหาเลยเป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคย ทำธุรกรรมทางการเงินในการโอนของบัญชีของลูกค้าหรือว่าของทางร้านก็ระมัดระวังครับฉะนั้นก็นะครับถ้าเป็นชุดแบบนี้ผมจะพาวิดีโอคอลดูก่อนนะครับ นี่เป็นชุดแบบนี้ครับนี่ ชุดเครื่องเสียงนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆตู้ sub bass อุปกรณ์ต่างๆตู้เสียงกลางผมจะพาวิดีโอคอลดูก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยฉะนั้นช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบครับนี่ครับ มิจฉาชีพเขาเก่งกว่าเราเยอะเลยครับนี่ครับเขาทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้มาเงินซึ่งอันไม่ที่ถูกต้องหรือว่าได้เงินของเราไปโดยที่ไม่ได้มีสินค้าส่งให้เราครับฉะนั้นลูกค้าก็ใช้ดุลพินิจในการโอนทุกครั้งนะครับเนี่ยอย่าดูเลยว่าของถูกนะแล้วก็มีโปรโมชั่นสำหรับโจรนี่โปรโมชั่นเยอะมากเลยครับทั้งแจกทั้งแถมทั้งเรายิ่งถูกใจคนเราเขาไปต่อราคาเขาลดให้นี้เรา happy แน่นอนครับส่วนหน้าเพจจริงนี้อาจจะวุ่นๆหน่อยนะครับ <laughs> ว่าวุ่นๆหน่อยเพราะช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับฉะนั้นลูกค้าก็ระมัดระวังด้วยกันแล้วกันเพื่อความปลอดภัยเพจโจรนี่เยอะมากเอาฟังเพลงฟังเพลง นะ16 ธันวาคม 2567 ที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะ2คูณ2 39,999 บาทชุดกินปลาชุดดั้งเดิมนะครับนี่กินปลาดั้งเดิมนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับ
ทวนให้หัวใจก็สุดหั ทา ขออ่อนวอน
ฟังเพลงเพราะฟังเพลงกันต่อนะครับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับ 0856313001 092 756 6497 นะครับ
หักคือเก่าคิดฮอดเหมือนเดิมเด้ออายเด้อ ขอบคุณครับ เมื่ออายสุขสันต์แต่เป็นวันของน้องตรง นางระทม คืนคม อยู่ห่มบากทัน ได้แต่เสียงที่บ้านคงเกินวันนางเอาอยู่เงาบักทัน มองอายแล้วมนต์สัน อยาก เมื่ออายกินน้องน้องฝากซองไปช่วย